ครับท่านผู้ชมที่ติดตาม Facebook ไลฟ์สด ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วก็วันนี้มีเวลาไม่มากนัก ก็จะอธิบายถึงในเรื่องของการทำผลงานทางวิชาการ โดยเฉพาะวันนี้ก็จะเน้นที่ระดับรองศาสตราจารย์ ซึ่งระดับรองศาสตราจารย์นั้นก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นผลงานที่ออกมาก็ต้อง พัฒนาหรือจะต้องเป็นผลงานของนักวิชาการ นักวิชาการก็คือจะต้องมีความลุ่มลึกมีเหตุมีผล โดยเฉพาะการทำผลงานในระดับนี้ ต้องมีสมาธิพอสมควรนั่นเอง ก็อยากจะเริ่มต้น ด้วยการ ที่บอกว่าการทำสมาธิที่นั่งเขียนแต่ละครั้งนั้นจะต้องไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมง ซึ่งได้เคยพูดไปแล้ว แต่การที่เราจะ ทำสมาธิเพื่อที่จะเขียนผลงานทางวิชาการนั้น ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร แบบที่ 1 แบบที่ 2 ตามเกณฑ์กพอ 2560 หรือเป็นตำราหรือเป็นหนังสือนั้น โดยเฉพาะวันนี้ก็จะเน้นที่ตำราที่หลายท่านนั้นอาจจะต้องสงสัยว่าตำรากับหนังสือนั้นต่างกันตรงไหน แต่เวลาที่เราจะเขียนตำรานั้น เราจะต้อง นำคำอธิบายรายวิชา มากำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนในตำราอย่างนี้มันก็จะแตกต่างไปกับหนังสือ หนังสือก็คือเป็นการ กำหนดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราจะมาเขียน แต่ก็ถ้าเป็นชื่อเรื่องก็อย่างน้อย ก็ 60-70% ก็ต้องตรงกับตำรานั่นเอง ส่วนอีก 30-40% นั้น ก็อาจจะเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็คือเป็นหนังสือ แต่ถ้าเป็นตำรานั้นจะต้องมีตามคำอธิบายรายวิชา ก็คือไม่น้อยกว่านั่นเอง แต่ถ้ามากกว่าได้ไหมได้ แต่ถ้ามากขึ้นมากๆนั้น มันก็จะไปทับซ้อนหรือไปแลบกับวิชาอื่น เพราะฉะนั้น การเขียนตำราก็อยากจะ เล่าให้ฟังไงถึงประสบการณ์นั่นเอง วิธีการเราเริ่มต้นนั้น เราจะต้องทำสมาธิสักนิดหนึ่ง ก็คือถ้าเราทางพระก็เรียกว่าสติปัฏฐาน สี่นั่นเอง ทั้งกายทั้ง การทั้ง ธรรมะก็คือเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับ สตินั่นเอง ตามที่เราจะทำสติหรือรวมสติมาไว้ที่ ตนนั้น ก็คือถ้าเราเริ่มต้น จากเราไม่ต้องไปถึงขนาดต้องไปสวด มนต์หรอกเพียงแต่เราแทนที่เราจะสวดมนต์เราก็เอาคำอธิบายรายวิชาเนี่ย มาอ่านให้สัก3รอบ ก็เหมือนกับนะโม3จบอ่านสัก3รอบมันก็จะมี อย่างน้อยๆมันก็จำได้ว่า คำอธิบายรายวิชาประมาณ 3-4 บรรทัด หรือปัจจุบันนี้บางอันก็อาจจะเพิ่มเป็น 5-6 บรรทัดเราก็อ่านสัก3รอบ อย่างกรณีเนี้ยอย่างกรณีที่เป็นการวิจัยเนี่ย ตำราที่เป็นวิชาวิจัย ก็คือตอนนี้ก็อาจารย์หรือน้องๆนั้นก็เอามาตรวจ จำนวน 4-5 เล่ม ก็วิธีการนั้นก็คือเราจะต้องดูว่าการวิจัยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง เวลาเขาครับตามคำ ทำคำอธิบายรายวิชานี้จะต้อง เรียบเรียงตามขั้นตอนหรือว่า ข้อความต่างๆมันจะปรากฏออกมาตามขบวนการวิจัยนั่นเอง อาจจะมีระเบียบวิธีวิจัยที่มาเสริมอยู่บ้างอันนั้นก็คือเป็นรายละเอียด แต่ขบวนการวิจัยเราก็เริ่มต้นจาก คำอธิบายรายวิชาเนี่ยก็เรียบเรียงก็ตั้งแต่ วิธีการศึกษา แนวคิดและทฤษฎี ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย จากนั้นเราก็คือการกำหนดปัญหา แล้วก็การตั้งวัตถุประสงค์ของการวิจัย ขอบเขตของการวิจัย การทบทวนเอกสารมีทั้งการทบทวน แนวคิดทบทวนทฤษฎี หรือทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะทำวิจัย รวมทั้ง ผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือการทบทวนเอกสารเขาเรียกว่า Review of Related Literature จากนั้นก็มาดูว่าต่อเนื่องก็จากการทบทวนเอกสารแล้วก็วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ส่วนการกำหนดประชากรหรือการสุ่มตัวอย่าง หรือการสร้างเครื่องมือนั้นก็เป็นตัวเสริม แต่ในบทที่3ส่วนใหญ่ก็พูดในประเด็นที่บอกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูล และก็การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลถ้าอยู่ในบทที่3ก็จะเป็นวิธีการกำหนด วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล แต่ถ้าเป็นบทที่4ก็ผลการวิเคราะห์ข้อมูลอันนี้ก็คือใช้คำว่าการวิเคราะห์ข้อมูลก็เป็นข้อที่6ได้ ข้อที่7ก็คือการสรุปผล การวิจัยนั่นเอง ซึ่งจะไปปรากฏอยู่ในบทที่5เป็นส่วนใหญ่ ส่วนการ อภิปรายผลการนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเสริม แล้วก็อันที่ 8 ข้อเสนอแนะ อันที่ 9 ก็คือการอ้างอิง หรือวิธีการเขียนรายงานการวิจัย อันนี้ก็คือเป็น ลำดับที่เราจะต้องอ่าน สัก 3 รอบที่เป็น วิชาว่าด้วยการวิจัยส่วนใหญ่ก็จะเขียนตามขบวนการวิจัยนั่นเอง อันนี้ก็คือถ้าเราอ่านโดยเข้าใจแล้ว เราก็มาดูลงในเนื้อหา ลงในเนื้อหาก็คือเอาคำอธิบายรายวิชานั้น มาแตกออกเป็นบทๆในการแตกออกมาเป็นบทๆนั้น ส่วนใหญ่อาจารย์ที่เรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกผู้ที่จะมาเป็นอาจารย์ก็ เรียนปริญญาโทปริญญาเอกโดยเฉพาะ อาจารย์ที่ มีตำแหน่งทางวิชาการในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์มาแล้วที่จะทำ ในระดับรองศาสตราจารย์นั้น ซึ่งวันนี้เน้นระดับรองศาสตราจารย์ แต่การทำ ผลงานทางวิชาการในเกณฑ์กพอ.ปี 2550 หรือ 2556 นั้น ส่วนอันนั้นเป็นเกณฑ์เก่ารายละเอียดวิธีการประเมินก็ ไม่ได้กำหนดละเอียดมากมายนะ แต่เกณฑ์ปี 2560 กับปี 2563 นั้น กำหนดว่าเกณฑ์ปี 2560 นั้นคุณภาพก็มีอยู่ 3 ระดับ ก็คือถือว่าเป็นโจทย์นั่นเอง คุณภาพเขากำหนดไว้ระดับดี ระดับดีมากและระดับดีเด่น ส่วนเกณฑ์ปี 2563 นั้นกำหนดไว้ 4 ระดับ ก็คือระดับ B ระดับ B บวกระดับ A และระดับ A บวก เพราะนั้นทั้งเกณฑ์ปี 2560 กับเกณฑ์ปี 2563 นั้น ก็เพียงผสมผสานกันระหว่างระดับ B บวกกับ A หรือ A บวกนั้นนะก็กับหรือดีเด่นนั้นก็มาผสมผสานกันก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในวงการอันนี้ก็คือเป็นกรณีแต่ทีนี้วิธีการที่เราจะทำให้ ได้คุณภาพ ในระดับ ดีกับดีมากนั้นโดยเฉพาะตำรานะ วันนี้ก็จะเน้นที่ระดับ เน้นที่ตำราในระดับดีกับดีมาก เพราะอะไรแม้ว่าเกณฑ์ปี 2560 นั้น การทำตำแหน่งทางวิชาการในระดับรองศาสตราจารย์นั้นจะกำหนดไว้ วิธีที่ 1 ก็คือระดับดี ทั้งวิจัย ทั้งตำราทั้งหนังสือ หรือผลงานทางวิชาการระดับ ลักษณะอื่นหรือผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมนะก็อยู่ในระดับดี แต่เวลาตรวจนั้นนะ ผู้ทรงวุฒิที่ตรวจ รวมทั้งผมด้วยก็เป็น lead ผู้ตรวจผู้ทรงวุฒิตรวจแล้วก็เป็น leader อย่างที่ว่า เพราะนั้นผมก็จะรู้ระบบตรงนี้เป็นทั้ง กลั่นกรองด้วยไปอบรมอาจารย์ที่ทำผลงานทางวิชาการแล้วก็มาเป็นกรรมการกลั่นกรอง ของกรมอยู่ 7 8 9 ปี และจากนั้นก็เป็น กลั่นกรอง อาจจะเป็นทางการและไม่เป็นทางการของ ราชภัฏราชมงคลหรือก็ของทางด้านเอกชนด้วย และปัจจุบันเขาเรียกว่า peer reviewer ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมากลั่นกรองตามเกณฑ์ ประกาศกกอ.ปี 2560 และก็ปี 2563 ที่ใช้ควบคู่กัน ก็ยังใช้ตรง peer reviewer เพราะนั้นตรงนี้ ที่กำหนดไว้ peer reviewer มีทั้งตรวจถ้อยคำสำนวนตรวจทั้งภาษา ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขด้วย วิธีการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยก็คือตรวจให้ครบสมบูรณ์ก่อนที่จะไปถึงมือก่อนที่จะเอาไปใช้นั่นเอง ถ้าเป็นเอกสารก็ก่อนที่จะเอาไปใช้สอนหรือเอาไปใช้สอบ เพื่อขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการนั้น จะต้องผ่าน peer reviewer ก่อน อย่างน้อยต้อง 2-3 คนนะ คนเดียวคงไม่เหมาะแน่ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ 3 เหมือนกับการตรวจผลงานทางวิชาการ เพราะอันนี้ก็เป็นการดีเพราะว่าก่อนที่จะนำไปสอนนิสิตนักศึกษาให้ เข้าใจในเนื้อหาสาระนั้นจะต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิตรวจก่อนนั่นเองว่ามันถูกต้องไหมถึงจะตั้ง นำไปถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นงาน เอกสาร ที่ประกอบการสอนหรือปัจจุบันเรียกว่าเอกสารแบบที่หนึ่ง หรือเอกสารคำสอนซึ่งปัจจุบันเรียกว่าเอกสารแบบที่สอง หรือเป็นตำรา หรือเป็นหนังสือ รวมทั้งการวิจัยด้วยเพราะนั้นต้องผ่าน peer reviewer นั่นเองอันนี้ก็คือผมตอนนี้ก็ได้ทำหน้าที่อยู่ที่อยู่ ทีนี้วิธีการทำตำราเนี่ย เนื่องจากอย่างที่ว่าเนี่ยการทำตำราเนี่ยแตกต่างกับ การทำหนังสือเพราะว่าจะต้องเอาคำอธิบายรายวิชาเนี่ยที่มีอยู่ มาแตกออกเป็นบทบท ในแต่ละบทนั้นวิธีการแตกเนี่ยอย่างน้อยๆอาจารย์ที่เรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอก หรือปริญญาตรีเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าถ้าเป็นตำราหรือหนังสือในเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะตำราจะต้องเป็น ตำราที่มีอยู่ ที่ถ้าพิมพ์ออกจำหน่ายหรือพิมพ์เพื่อเผยแพร่เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ ก็จะแยกเป็นบทบทหรือเป็นหน่วย นั่นเองแต่ละบทนั้นมีอะไรบ้างก็ที่ผ่านมาแล้ว แต่เวลาจะทำจริงนั้น มันก็ต้องดู โดยเฉพาะสาขาทางด้านสังคมศาสตร์ต้องดูส่วนที่มันเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้เราจะแตกออกมาเป็นบทบทนั้นจะต้องดูทั้ง ที่ผ่านมาที่เขาพิมพ์โดยทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นตำราทางด้านเศรษฐศาสตร์ทางด้านรัฐศาสตร์และประศาสนศาสตร์การจัดการหรือบริหารธุรกิจหรือพฤติกรรมองค์การหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนการที่มีอยู่ในรายวิชา เราก็ต้องตรวจสอบทั้ง ที่มีคนทำที่ผ่านมา ก็ถ้าเป็นองค์การและการจัดการก็ต้องดูทั้งหมด ที่มีอยู่ในประเทศไทยอาจจะต้องดูในต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะ ตำแหน่งทางวิชาการระดับรองศาสตราจารย์เนี่ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย จะต้องดูจากที่เป็นสากลด้วย ก็ดูเทคบุ๊กต่างประเทศด้วยเขาลำดับ บทลำดับหัวข้อยังไงอันนี้ก็คือจะต้องดูแล้วก็ดูความสอดคล้องกับ สังคม ปัจจุบันด้วยและอนาคตที่จะเกิดด้วยโดยเฉพาะ อยู่ในภาวะ โรคโควิด หรืออยู่ในเขาเรียกว่าปกติใหม่เนี่ย New Normal เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับสังคม ทั้งนี้เพราะว่า วิชาที่เกี่ยวข้องหรือว่า หลักสูตรต่างๆที่อยู่ในสายสังคมศาสตร์ ซึ่งทางกพอ.ได้กำหนดไว้เนี่ย จะมีอยู่ 13 สาขาด้วยกัน แต่ถ้าดูสาขาย่อย มีถึง124 สาขาย่อยสาขาย่อยก็หมายว่ากำหนดรหัสนี้6ตัวสาขาใหญ่ก็คือกำหนดรหัส4ตัวอันนี้ก็คือถ้าท่านอาจารย์ที่ ยังไม่ทราบเรื่องนี้ก็ดูจากเว็บจากอะไรต่างๆด้วยของตามเกณฑ์ของกพอ.แต่อย่างน้อยๆเนี่ย อาจารย์ที่ผ่านระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มาแล้วนะก็คงจะทราบดีแต่ถ้าอาจารย์ผ่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ใน10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เพราะว่า ตอนนี้มันพัฒนาไปแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น ก็โดยเฉพาะการเขียนผลงานทางวิชาการที่เป็นตำราเนี่ย ไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนี้จะต้องมีความละเอียดเพราะนั้นจะถ้อยคำสำนวนหรือสไตล์การเขียนนะเพราะว่าเกณฑ์ได้บอกไว้ว่าแม้ว่าเกณฑ์วิธีที่หนึ่งของระดับรองศาสตราจารย์ที่กำหนดว่าจะต้องกรณีที่หนึ่งส่งวิจัย2เรื่อง และบวกกับตำราหรือหนังสือ1เล่ม กรณีที่2ก็คือวิจัย1เรื่อง บวกผลงานทางวิชาการในลักษณะอื่นซึ่งมี10ลักษณะด้วยกัน มีทั้งลักษณะทางด้านพัฒนาอุตสาหกรรมทางด้านการเรียนการสอนทางด้านนโยบายสาธารณะกรณีศึกษาเป็นต้นเนี่ยเราก็ต้องดูรูปแบบเพราะว่าเกณฑ์ในการประเมินก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ก็คือเป็นกรณีที่เราจะต้องดูเกณฑ์ตรงนี้ อันนี้ก็คือกรณีที่ 3 วิจัยหนึ่งเรื่องบวกกับผลงานทางวิชาการรับใช้สังคม หรือว่าอันเนี้ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเมื่อเลือกกรณีที่ 2 กับกรณีที่ 3 หรือกรณีที่ 1 วิจัย 2 เรื่อง ถ้าวิจัย 2 เรื่องถ้า ไม่ ดีจริงมันก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้ แต่ถ้าเป็นทำตำราเนี่ย ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขมันก็ยังโอกาสที่จะแก้ไขได้ดี อันนี้ก็คือส่วนใหญ่ ก็จะนะวันนี้ก็เน้นที่ตำรา ทีนี้พอเป็นตำราแล้วเนี่ยแม้ว่าจะกำหนดเกณฑ์ไว้ประเมินผลระดับดี แต่ผู้ตรวจเนี่ย ต้องมีเอาระดับดีมากบางข้อ มาใส่ ก็คือ ระดับดีเนี่ยในตำราก็บอกไว้ว่า จะต้องมีเนื้อหาสาระ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ และทันสมัย เสนอแนวคิด และวิธีการนำเสนอที่ชัดเจน และก็เป็นประโยชน์ ต่อ การเรียนการสอนระดับอุดมศึกษา เพราะนั้นถ้าเราสรุปในระดับดี แม้ว่าจะอยู่ในเกณฑ์ของ ระดับรองศาสตราจารย์ตามปี 2560 ตามประกาศกพ.แต่ปี 2563 เนี่ยต้องเป็น B บวกนะระดับรองศาสตราจารย์ก็ไปเอาข้อที่ 1 ของ ระดับดีมากนะมาใส่ ทีนี้พอกำหนดไว้อย่างนี้ แต่เกณฑ์นั้นบอกว่าใน3ประเด็นบอกว่ามีเนื้อหาสาระ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ และทันสมัย อันเนี้ยประเด็นในที่1ก็คือมาดูว่ามีเนื้อหาสาระถูกต้อง อันนี้ถูกต้องตามคำอธิบายรายวิชา ครบถ้วนก็คือทุกประเด็นที่เขียนไว้ใน 3-4 บรรทัดหรือ 5-6 บรรทัดนั่นแหละ ทีนี้คำว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ในหัวข้อที่ในแต่ละบทที่เราเขียนจะต้องเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวแทนที่จะเขียนบทนี้แล้วให้โยงไปอ่านในหนังสือเล่มอื่นหรือไปดูบทอื่นก็คือจะต้องเบ็ดเสร็จตรงนี้ แล้วก็ที่บอกว่าทันสมัย ทันสมัยเนี่ยก็คือจะต้องดูที่การอ้างอิงโดยเฉพาะ ตำราที่อยู่ในสายสังคมศาสตร์ที่มีอยู่13สาขาดังที่กล่าว124สาขาย่อย คือจะต้องให้ทันกับเหตุการณ์เนื่องจากว่า สภาพของสังคมมันเปลี่ยนไปอยู่เรื่อย เปลี่ยนวันนี้พรุ่งนี้อะไรต่างๆเปลี่ยนไปเพราะนั้นวิธีการอ้างอิงเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะยึดตรงที่เวลาไม่เกิน10ปี แต่บางเรื่องบางตำราบางที่เราอ้างอิงมานะอาจจะเกินไปบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือว่า อาจจะเกินไปมากกว่านั้นถ้ามันเกี่ยวข้องกับทางด้านประวัติศาสตร์ หรือเกี่ยวข้องกับคัมภีร์อย่างเนี้ย พระไตรปิฎกอย่างเนี้ย 2,600 กว่าปี แล้วก็ทางด้านของประวัติศาสตร์อย่างเนี้ย มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละเรื่องนั่นเอง แต่โดยหลักแล้วไม่ควรเกิน10 ปี แต่อย่าไปปนในกรณีที่บอกว่าถ้าเป็นเลยที่บอกว่าขอผลงานนะ ไม่เกิน5 ปีอันนั้นเขาพูดในกรณีที่เวลาไปตีพิมพ์ที่เขียนไว้ในเนี่ย เขียนไว้ในคำนำเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยธันวาปี60เนี่ยก็นับไป5 ปีก็ไม่เกินปี65อันนี้ก็คือกรณีที่ บอกว่าไม่เกิน5 ปีแต่การอ้างอิงเนี่ย ทางสังคมศาสตร์มันก็ต้อง10 ปี ควรไม่ควรเกินแต่แล้วแต่บางเรื่อง เพราะอะไรเพราะว่าถ้าท่านบอกว่าไปเอาอ้างอิงไม่เกิน5 ปีท่านรู้ไหมว่าเรียนปริญญาโทเนี่ยเขาก็กำหนดให้5 ปีอยู่แล้ว เรียนปริญญาเอกกำหนดให้6 ปีอย่างเนี้ยมันก็เกินนะอันนี้ก็คือแต่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเวลา กำหนดเวลาอ้างอิงไม่ควรเกินแต่มันเกินเล็กๆน้อยๆก็พอได้ แต่บางเรื่องเนี่ย มันเกินไป10 20 ปีนะ10 กว่าปียังพอได้ถ้า20 30 ปีอย่างเนี้ย โดยเฉพาะทางสังคมศาสตร์ที่เป็นพฤติกรรมทางสังคมเนี่ยไม่ควร แต่ถ้าบางทีมันหาตำราไม่ได้ ในเรื่องนั้นๆนะพฤติกรรมปรากฏว่าไปหาได้ก็เกิน20 30 ปีเนี่ย เราควรที่จะปรับหัวข้อเรื่อง แล้วบางเรื่องปรับหัวข้อเรื่องหรือไปถูกล็อกด้วยคำอธิบายรายวิชาเราก็ปรับไม่ได้ พอปรับไม่ได้แต่เป็นเรื่องเขียนก็ต้องอาศัย ลอจิกหรือว่าเหตุผลด้วย ซึ่งผมเคยเขียนไว้ ในตำราของเทคนิคการวิจัยขั้นสูง ในเรื่องของวิธีการใช้เหตุผล ก็ทำวิจัยเรื่องนี้ด้วยอันนี้ก็คือการใช้เหตุผลเวลาการเชื่อมโยงเราก็เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตหรืออาจจะมีอดีตอยู่บ้าง เนี่ยมาใช้เหตุผลนั่นเองวิธีการเขียนนะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเหตุผลต้องแสดงด้วย มันมีสองอย่างมีเรื่องแฟกต์เรื่องที่ไปที่มาหรือว่าข้อมูลจากตรงนั้นตรงนี้กับการแสดงความคิดเห็น หรือว่าแนวคิดสไตล์การเขียนหรือถ้อยคำสำนวนนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นกรณีการอ้างอิง ที่บอกว่าให้ทันสมัย อันที่สองก็คือในบอกว่า เสนอแนวคิด มีแนวคิดและเสนออย่างชัดเจน อันนี้ก็หมายว่าสไตล์การเขียนนั่นเองอันนี้เกณฑ์ในระดับดีสไตล์การเขียนวิธีการเขียนของเราก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้อยคำสำนวนของผู้เขียนนั่นแหละหลังจากที่เราไปอ่าน เงื่อนไขข้อมูลแล้วหรือที่เราไปสัมผัส รับทราบในสังคมต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆเราก็นำมาเป็น แนวคิดแล้วก็การนำเสนอเนี่ยจะต้องชัดเจนนั่นเองมีเหตุมีผลมีอะไรยืนยันได้ถ้าเป็นความคิดเห็น อันนี้ก็คือเป็นถ้อยคำสำนวนของผู้เขียนคำว่ามีแนวคิดและการเสนอที่ชัดเจนก็คือในเรื่องต่างๆที่เรานำมานั้นจะต้องมีเหตุมีผลมีข้อมูลยืนยันได้อย่างชัดเจนอันนี้ก็คือผสมผสานมีทั้งเอาข้อมูลมาทั้งแสดงความคิดเห็นนั่นเองอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่ามีแนวคิดและการนำเสนอที่ชัดเจน อันที่สามก็คือ เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาอันนี้ระดับดี เพราะนั้นการที่บอกว่าเป็นประโยชน์นั้น แล้วก็ประโยชน์ของสถาบันอุดมศึกษาก็คือระดับปริญญาตรีขึ้นไปก็คือเป็นประโยชน์ต่อที่เรานำไปใช้สอนนั่นเอง แม้ว่าจะเป็นตำราเนี่ยเราก็ เนื่องจากว่าเรียบเรียงตามคำอธิบายรายวิชาเราก็สามารถที่จะ นำไปสอนได้อันนี้ก็คือเป็นกรณีที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา ทีนี้ อันนี้เป็นเกณฑ์ในระดับดี ของการเขียนตำรา แต่การเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการในระดับรองศาสตราจารย์ ผู้ทรงวุฒินะ โดยส่วนใหญ่นะก็ไปนำเอาวิธีการคน ที่จะเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการคนนี้ ว่ามีการวิเคราะห์ไหม ไม่ต้องถึงขนาดสังเคราะห์ก็ได้มีการวิเคราะห์ไหมความคิดความอ่านต่างๆมีสไตล์การเขียนแล้วยังไม่พอมีการวิเคราะห์สัง ไม่ต้องถึงสังเคราะห์ ตัวนี้เพราะอะไรเพราะว่า ผู้ทรงวุฒิหรือว่าส่วนใหญ่ก็คิดว่า อาจารย์ที่อยู่จะเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการซึ่งเป็น ระดับรองศาสตราจารย์ระดับรองศาสตราจารย์ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่โอกาสข้างหน้าถ้าได้เป็นแล้วโอกาสที่กพอ.จะ แต่งตั้ง ให้เป็น ผู้ทรงวุฒิเป็นผู้อ่านผลงานทางวิชาการหรือว่าเป็น leader มันจะต้องมี การวิเคราะห์ได้ด้วยนั่นเองมีความลุ่มลึก ในตำราในเรื่องนั้นๆด้วยเพราะนั้นตรงนี้ถึงได้บอกว่าเวลาตรวจจริงนะจะต้องนำการวิเคราะห์ เอามาผสมผสานด้วยแม้ว่าจะอยู่ในระดับดี ทีนี้พอมาเกณฑ์ปี 2563 ก็เลยไป B บวก B บวกไม่มีปัญหาก็เอาไอ้ตัวดีมากเนี่ยมาใส่ข้อ 2 ข้อเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นกรณีนี้อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าเวลาทำผลงานทางวิชาการ ในระดับรองศาสตราจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร แบบที่ 1 แบบที่ 2 หรือเป็น ตำราหรือเป็นหนังสือรวมทั้งการวิจัยด้วย จะต้องมีการวิเคราะห์เข้าไปด้วยอันนี้การวิเคราะห์ตรงนี้ก็คือเราจะต้องวิเคราะห์ว่ามี ความรู้ที่เรานำมาใช้ในระดับนี้ก็คือจะต้องมีการวิเคราะห์ก็คืออันนี้เกณฑ์ที่ใช้ จะต้องมี การวิเคราะห์เวลาเขียนตำราในระดับ ดีมากข้อที่ 1คือจะต้องมีการวิเคราะห์และเสนอความรู้ที่ทันสมัย ในวงวิชาการ คำว่าวงวิชาการเนี่ยก็คือท่านอยู่ในสาขาละท่านก็ต้องเขียนสาขานั้นอยู่สาขารัฐศาสตร์ หรือเศรษฐศาสตร์หรือการจัดการ บริหารธุรกิจ หรือรัฐประศาสนศาสตร์ หรือสังคมวิทยาจิตวิทยาก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าสาขานั้นๆเขาเรียกว่าวงวิชาการ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าแวดวงวิชาการเพราะนั้นตรงนี้แหละจะต้องมีความละเอียด พอสมควร เพราะอะไรเพราะว่าแม้ว่าเกณฑ์ปี 2560 นั้น ที่บอกว่าระดับดีจะต้องมีแค่3ข้อแต่เวลาเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการระดับรองศาสตราจารย์ซึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เวลาผู้ทรงคุณวุฒิตรวจเนี่ยก็จะดูว่ามีการวิเคราะห์มีความรู้อย่างกว้างขวางไหมแล้วก็คือเป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการไหม เขาจะต้องดูตัวนี้ด้วย ก็เอาข้อที่1ของดีมากนั่นแหละมาใส่เข้าไปมาดู แต่มันอาจจะแล้วแต่หรือว่าส่วนใหญ่เท่าที่พูดคุยกับท่านผู้ทรงวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒิด้วยกันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านที่จะทำผลงานเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเพราะนั้นเราจะไปยึดตามระดับดีตามเกณฑ์ปี 2560 อย่างเดียวไม่พอเราจะต้องมีการวิเคราะห์ซึ่งเอา ข้อที่1ของระดับดีมากมา เป็นแนวทางด้วยนั่นเองก็จะไปทำให้ผลงานมีความลุ่มลึกและก็ชัดเจนขึ้นนั่นเองเพราะนั้นวันนี้ก็มีเวลาจำกัดซึ่งจะต้องไปประชุมทางซูมออนไลน์ด้วยก็ขออนุญาตที่จะจบเพียงเท่านี้โอกาสข้างหน้าก็ติดตามนะครับก็จะนำเสนอต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ